กินแล้วได้หุ่นดีหุ่นสวยไงลดหุ่นลดหุ่นไปในตัวกินข้าวๆหลายๆนะเออกินข้าวหลายๆนะพี่น้องเอากันไก่อยู่ใส่จะแป๊บหนึ่งมาแล้วกินข้าวหลายๆที่อยากจะพูดนะกินเอาสวบเอาสวบเอาดิได้ของดีมากินอันนี้ เป็นโกโก้นะยูบีอันนี้เป็นรสนม เทเลยแบบนี้ เทน้ำหอมใส่เลย อู้หอมพี่น้องหอมหอม โอ้ เลิศสำแต่เลย หอมหอม หอมดอกสะเลเต ยามเช้าแรงหอมดอกสะเลเตโอ้พี่น้องเอ้ย มันเลิศสมันแต่งอืม เป็นชานมไหมพี่น้องเอ้ย ชานมยูบีผู้ใดอยากหุ่นสวยหุ่นใสหุ่นงามกินเยอะขนาดไหนก็ไม่อ้วนนี่ดูยายชมพู มันเลิศสมันแต่ง หุ่นซ้ำเก่าสิกินหลายสักไหนก็ซ้ำเก่าพี่น้องเอ้ยอืม มันเลิศสมันแต่งผู้นี้ปิ๊ปปี้อิปปี้อิปปี้ผู้ใดอยากสวยอยากหุ่นดีหุ่นสวยสลวยสวยเก๋ คือยายชมพู่ ต้องดื่มชานมยูบีเท่านั้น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 มีชานมชาเขียวจริงๆนะพี่น้องสกูสู้คนอู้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  อู้นี่ชานมชาเขียว นี่แล้วก็อัน ช็อกโกแลตโกโก้ช็อกโกแลตเนาะนี่บ่มันเลิศสมันแต่ ของยูบีเด้อกดเข้าไปใน เฟซบุ๊ก สิพ่อเล่ายูบีนี่มีอันมีกาแฟนั่นบ่กาแฟยูบีพร้อมพี่น้องเอ้ยสุขุสู่คนอืมถ้าบ่ลองบ่รู้พี่น้องเอ้ยอืมถ้าอยากหุ่นดีหุ่นสวยบ่อ้วนกินอะไรก็บ่อ้วน อืมกินจังไดก็บ่อ้วนสวเอาสวเอาก็บ่อ้วนเพราะว่ามีของดีพี่น้องเอ้ยมีแบบรสผลไม้รวมพร้อมนี่ ผลไม้รวมของยูบีเด้ออย่าลืมอย่าลืมพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ พวกเจ้าอยากกินแบบว่าอันนี้รอให้มันเย็นจักหน่อยก่อนมันน้ำร้อนอยากกินแบบชาเขียวพวกเจ้าก็สั่งชาเขียวอืมอยากกินแบบอันชานมพวกเจ้าก็กินชานมสั่งข้านชานมพวกเจ้าอยากกินอัน กาแฟกาแฟของเพิ่นยูบีพวกเจ้าก็สั่งสั่งเด้อสั่งแล้วพวกเจ้าอยากกินโกโก้รสช็อกโกแลตพวกเจ้าก็สั่งอืมสั่งทีละอย่างสองอย่างนี่เราจะสั่งพร้อมกันนี่นี่ชมพู่เห็นบ่เห็นบ่ สั่งมาเลยสั่งมาเลยเห็นบ่มันน่ะเลิศสมัยแต่เห็นบ่ อืมเห็นไหมมาพี่น้องผู้ใดอยากหุ่นสวยหุ่นดีเนี่ยเป็นโกโก้เห็นบ่ บ่ มันเลิศสมัยแต่มันออกนมบ่ <laughs> ของแท้นะเธอเบอร์ของแท้นะนี่ของแท้โอ้มันคือไงกันล่ะโอ้ มันคือบักแตงโม มันคือบักส้มโอ มันเป็นไงแทโนโอ้โห นี่ของดีก็ต้องอวดนี่แหละเออมันบอกอ้วนเพราะนี่ของดีไง แต่ว่ากินแล้วมันออกนมกับหัวกัน อีว่านมใหญ่สมัยก่อนมันมีนมเนี่ยสมัยก่อนนี่เป็นแบบว่าไข่ดาว มาเดี๋ยวนี้เป็นบักแตงโมแล้วบักแตงโมบักส้มโอแล้วพี่น้อง <laughs> บ่แม่นว่ากินอันนี้แล้วนมใหญ่บ่แม่น <laughs> กินข้าวนมใหญ่กินอันนี้บ่อ้วนเออกินข้าวหลายมันมันขึ้นนมมันออกนมไง เออมันนี่กินข้าวอิ่มแล้วก็ซัดอันนี้ลงเลยซัดอันนี้ลงเลยแก้วหนึ่งมักแบบว่า โกโก้รสนี่ก็ซัดรสรสนี่มักแบบรสนี่ก็ซัดมันรสนี่เออมักแบบรสโกโก้อยู่ใส่ละโกโก้โกโก้อยู่ข้างล่างนี่มักแบบโกโก้เนี่ยเนี่ยเนี่ย ช็อกโกแลตเนี่ยก็ซัดมันอันนี้เออมันบ่อ้วน มันระงับความอ้วนเออพี่น้องเอ้ย บัดนี้กินเข้าไปแล้วบัดนี้อยากกินข้าวหลายๆที่ยายจะพูดอะสวบเอาสวบเอา อืมเนี่ยเป็นน้ำผลไม้รวมกับมีบอกมันละเลิศสมันแกนเนี่ยอืม มานี่สวบเอาสวบเอาออกนมบัดที่นี่บึ้ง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  <laughs> บ่เป็นว่ากินอันนี้แล้วออกนมบ่แม่นเด้กินข้าวกินข้าวแล้วมันออกนมมันนี่เพราะว่ากินข้าวอิ่มแล้วมากินนี่สัตว์อันนี้ลงมันก็เลยบ่อ้วนไงเออมันนี่มันขึ้นนมมาที่นี่โอ้พี่น้องเลยมันเลิศสมันแกน มันคือบักแตงโม มันคือบักส้มโอมันคือมันยังไงเนาะอ๋อ สมันแตนอีหลีอ้าวผู้ใดไม่อยากอ้วนเนี่ยผู้ใหญ่อยากลดหุ่นเนี่ย ต้องสั่งมากินได้เนี่ยของยูบีเนี่ยยี่ห้อยูบีอ่ะบอกเลยแต่มันแต่มันห่อนหรือยังมันเย็นหรือยังนี่ขอชิมก่อนหอมหอมอีหลีอืม อ่าโอ้แซ่บพี่น้องหอม หวานขอดูดซ้อนก่อน มันแซ่บ เออมันแซ่บมันเข้มข้นพี่น้องเอ้ยอืมเชียดสวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสุคนคุณน่ะอู้ย อ่า พี่น้องเอ้ยแซ่บ อืมแซ่บคือจะเขากินแบบ ชานมนี่ล่ะ อืมชานมชานมไทยเขานี่แหม่อู้พี่น้องรสชาติไหมสุดยอดเลยแซ่บ อืม แซ่บพี่น้องเอ้ยเพื่อสุขภาพ อืมดื่มชานมเพื่อสุขภาพเนี่ยเพื่อสุขภาพได้นี่บ่ให้เฮาอ้วนไงอืมมันสิกินแล้วมันสิให้เฮาลดน้ำหนักไหมมันสิบ่ค่อยอ้วนไหมอืมเห็นว่ายังพูดกินหลายๆกำลังสิว่าแดกอืม <laughs> คันแดกกระแดกลดเอาสวบหลายๆเอาสวบมันจังสุภาพเอาสวบคืออีสานบ้านเฮาไงคันแดกนี่คำว่าภาษาไทยคันกินนี่ก็เป็นคำสุภาพคำปกติพื้นบ้านเมืองไทยเฮา <laughs> อีหลีตัว อย่าลืมเด้อสั่งเพิ่นเด้อของยูบีของยูบีอืม กินแล้วกินข้าวแล้วบัดนี้มากินอันนี้ตั้งลงอืมหรือคันว่ากินข้าวก็กินอันนี้ตั้งลงก็ได้บ่ต้องกินข้าวก็ได้แล้วแต่เธอเดี๋ยวแต่เธอแต่ยายจะพูดกินข้าวอิ่มแล้วกินนี่ตั้งลงเฉย อืมบัดนี้มันมีแห้งท้องยาวยิวไงเออมันก็เลยบ่ให้ให้อ้วน เออมาที่เนี่ย นี่แหละเคล็ดลับมีแฟนคลับถามมาหลายมันมีเคล็ดลับพี่น้องเอ้ย แล้วถามยาย กินยังไงก็ไม่อ้วนเห็นยายทำคลิปตั้งแต่แรกๆก็หุ่นอย่างเงี้ยตอนตอนนี้ก็หุ่นอย่างเงี้ยก็เขามีของดีอืม เขามีของดีอยากกินสั่งแล้วแซ่บหอมหอมอร่อยบ่มให้ดมมึงผุนไม่เอาเลยติดติด <laughs> แล้วจะไม่แต่เลย อ่า แซ่บไปหน่อยกินหลายไปเลยมันห่อน มันห่อนลวกลิ้นงามๆของฉันนะ อ่า อ่าคนที่แกตีห้องได้ยินปะโอ้ มันเป็นเสียงตดเด้กี่กระตึกอืม อืม อ๋อ เกลี้ยงตับอืมพี่น้องอย่าลืม ของยูบี นะ ของยูบีของยูบีพี่น้องของยูบีของยูรสนมรสนมเนาะ อันนี้ก็เป็นอันชาชาชาเขียวชาเขียวอันนี้ก็เป็นโกโก้ช็อกโกแลตพี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่พี่พี่น้องอันนี้ก็เป็นกาแฟ อืมอันนี้ก็เป็นรสอันผลไม้รวมของยูบี ติดต่อเราไปทักในเฟซบุ๊กไปเด้อในเฟซบุ๊กน่ะเขียนคำว่า ยู บี น่ะในเฟซบุ๊กนั่นน่ะอืมคันผู้ใดบ่ฮู้กะถามยายชมพู่มาเดี๋ยวฉันจะพูดเอาอ่ะ ไลน์ให้ไลน์เพิ่นให้หรือเฟซบุ๊กเพิ่นให้หรือเฟซเพิ่นให้ทักหายายชมพู่ก็ได้เด้อจ้าเด้อ มันแซ่บมันแบบว่ามันดีมันแซ่บมันแบบบำรุงร่างกาย อืมเพื่อสุขภาพในเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเออเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ อยากสุขภาพดีต้องดื่มของ ยู บี เท่านั้นนอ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 นบริษัทมันแต่เลย